ตอนนี้บวบหอมนะคะกำลังจะแตกตาแล้วนะคะ บวบหอมพันธุ์ดีค่ะพันธุ์ดีพันธุ์อดทนพันธุ์เมล็ดหลุดเข้าป่านะคะ อาจจะมาด้วยฝูงนกฝูงอะไรที่กำลังหิวโหยนะคะ ตอนนี้กำลังจะแตกตาเยอะมากเลยต้องรดทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งบ่ายด้วยนะคะเห็นไหมคะถ้าเราพลาดหนึ่งเวลาช่วงเพาะเบี้ยใช่ไหมคะ มันจะร้อนหมดเลยนะคะมันจะแห้ง นะคะ มันจะแห้งนะคะอันนี้ไม่อยากโกยนะคะไม่อยากโกยดูเพราะว่าเดี๋ยวเบี้ยอ่อนจะกระทบกระเทือนนะคะให้เห็นแค่ ตัวที่มัน ให้เห็นแค่ตัวที่มัน เขาเรียกอะไรนะที่มันผุดออกมาแล้วดินมันแหว่งนะคะอันนี้เป็นดินกรวดนะคะดินกรวดภูเขาไฟ แล้วทีนี้พอเราลงอย่างนี้พอมันขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็ค่อยย้ายลงหลุมนะคะทั้งแบบกระปุกหรือจะแคะกระปุกหรือจะลงด้วยเม็ดนะคะ อันนี้คือการบำบัดช่วงร้อนนะคะ